หลังจากเสร็จภารกิจที่บ้านครับลุงหนานบอกว่า ต้องออกหาอาหาร ในป่าชายเลนต่อครับเพราะว่าที่นี่คือแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ที่สุดของลุงหนานครับเพราะว่าถ้าขยันก็หาได้ถ้าขี้เกียจก็หาไม่ได้ ลุย ก็คือตอนนี้ต้องออกสู่ป่าชายเลนครับซึ่งเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มาก ซึ่ง ตั้งแต่เข้ามาครับลุงก็บอกว่าต้องย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าวางทุ่น หรือวางกระชังไว้อยู่ใต้ใต้น้ำที่อยู่ริมป่าชายเลนอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
รอบรอบ
ลอบ
วางรอบวางรอบ
วางลอบแมสเนี่ย เขาจะใช้หน้ากากลิงครับที่มันเป็นแมสเนี่ยครับมุดลงไปแก้เชือกที่อยู่ในน้ำก่อน ซึ่งจะเอา ลอบอ่ะที่อยู่ในน้ำมันขึ้นมาแต่ผมไม่รู้จะลงแบบเขาเองไงน้ำมันขุ่นมาก ฮะ
เป็นเป็นมีผู้ว่าได้มีผู้เหรอ
ก็มันก็ไม่ โอ้ ปลาดุกยักษ์อ่ะ ฮะ
แดงนะ
ฮะมันแทงเหรอ
โอ้โห
ไม่ยาก
เอาเลย
อุ้ย อุ้ย มา มันก็ไม่ยากหรอก
ระวังกระโดดโลดโลด
มัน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 โดดมันโดด
สามตัวนี้ทำเกี่ยวปู
อันนี้คือ
อ่ะไอ้เจ็บนะ
แทงเจ็บ
เออ
เขาบอกว่าแทงเจ็บมาก สิ่งที่ได้คือวันนี้ แกบอกว่าไม่ใช่เฉพาะลอบก็คือเอาลอบเนี้ยมาล่อปลาได้ปลาเสร็จแล้วก็เอาปลานี้ไปล่อปูต่อ ไปหาปูต่อครับ เอาเหยื่อนี่แหละมาหั่น ครับ เอาได้ ลุงบอกว่าการที่เราจะหาปลาใน ในน้ำที่มันขึ้นลงเนี่ยสังเกตง่ายๆว่าตรงไหนที่น้ำมันนิ่ง ถ้าตามอ่าวเนี่ยมองว่าตรงนู้นร่องน้ำมันไหลเร็วตรงเนี้ยน้ำมันไหลช้า ปลาเนี่ยมันจะไม่ไปว่ายทวนน้ำหรอกมันก็จะเหมือนคนนั่นแหละถ้าว่ายทวนน้ำก็จะเหนื่อย เช่นเดียวกัน ปลาก็จะอยู่ในที่ที่มันสงบสงบแกบอกว่าตรงไหนที่สงบเอาเลยตรงนั้นแหละ
ผ่าน
เลย
ฮะ
นั่น
ติดแล้วแม่
ติดแล้วเหรอ
ติดแล้ว
โอ้ มันอุดมสมบูรณ์จริงๆไม่ยากแค่นี้แหละ
อ้าวนั่น ยาก นั่น นั่น
โอ้
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวบอกพี่
โอ้ โอ้โอ้
เฮ้ยแล้ว
ย โอ้ย
รีบเกิน
ผมรีบเกินนะ
ว่าตัวย่อย
ต้องใจเย็นๆไว้ก่อนปลาตัวใหญ่ครับ
ใจเย็นๆใช่ไหม
ถ้าว่ารีบรั้งมันจะ ชนจนขาด
มันจะ ชนจนขาดเลย ก็ไม่ยากนะวิธีจะหานี่
ไม่ยากแล้วบอกว่าอยู่เลยนะเขาเรียนรู้อย่าง
ได้ไหม
ได้
นี่คือประดาบ มันเป็นดาบจริงๆอะ
แบบนี้
<laughs> ประดาบ มันเหมือนดาบเลยอะ
ได้ได้ได้ตัวนี้ไม่ต้อง
จะจะจะตัดนะเหลือ
ตัวนี้ไม่ต้องมีหลุด
อ่ะไม่รุดไม่รุด
ไม่ลดเออเออ
ปรากฏ
ปลาถ้วยด้วย
<laughs> ยังบ่นอยู่ด้วยเลยเมื่อกี้ปลาหลุดไป
เสียดายเสียดายเสียดาย
เสียดายเสียดายอยู่อย่างเงี้ย
เสียดายจัง จะจะไปติดปลาไงเหรอ
ลุงหนานอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วทั้งหมด
อยู่ก็ประมาณ มันห้าสิบปีแล้ว
ห้า
ห้าสิบปีแล้ว
ห้าสิบกว่าปีที่เกิดที่นี่
ห้าสิบกว่าปีนะไปอยู่ที่นี่
เออ
ไปที่อื่นก็ไปพักๆหนึ่งไปเก้าวันสิบวันแล้วก็กลับมา
ลุงหนานสังเกตวิธีหายังไงว่าแหล่งตรงนี้มันคือแหล่งอาหาร
อ๋อ อ๋อ
แหล่งตรงนี้มันคือแหล่งปลาแหล่งตรงนี้คือแหล่งปูอย่างเงี้ย
รู้คือถ้าว่าเอ่อถ้าเรา บอกเผื่อนหมด เราก็เผื่อนมาแย่งการทำหากินเราก็บอกไม่ได้
เออ เออ
อ่านี่ต้องแอบไปนิดนึงเออ
ผมยกครูเลย สาธุ นั่งพระเพียบขอครูเลยมะ เริ่มต้นที่ผมจะมาเป็นเหมือนลุงหนานเนี่ย
อ่า
ต้องทำอะไรก่อน
สังสังเกตน้ำว่าเออวันนี้เราได้ตรงนี้เท่านี้
อืม
ซึ่งกับอีสิมาวันเรามาได้ตรงนี้เท่านี้แล้วให้จำตรงนั้นได้แล้วก็
อืม
บ้านได้
อ๋อระหว่างทะเลลึกกับป่าชายเลนเนี่ยอันไหนมีของกินเยอะกว่ากัน
มันก็ป่าชายเลนมีของกินหมอ
เพราะอะไรอ่ะ
ก็
หากินได้ง่ายกว่า
หากินหงายปลามันลูกปลาลูกกุ้งลูกที่อะไรมันมา หาซอย
ป่าชายเลนให้อะไรกับลุงหนานบ้าง
ให้ทุกอย่างเลย
ให้อะไรบ้าง
ให้ ให้ ให้ทั้งครอบครัวให้ทั้งชีวิตให้ทั้ง ตั้งไปให้ให้อนาคตด้วย
จริง
จริง ชื่อชีวิตเลย
ก็คือเปรียบเทียบง่ายๆถ้าผมจะมาเป็นลุงหนานแล้วมาอยู่ในป่าชายเลนนี่มันทำได้ไหม
ทำได้ถ้าใจรัก ถ้ารักให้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 รักการการทำด้วยให้เรารักป่าจะเล่นกัน
ต้องใจรักด้วย
คำพูดที่ลุงหนานบอกกับผมแล้วก็เข้าใจง่ายๆว่า ป่าเนี่ยคือชีวิต ตั้งแต่อดีตจนถึงอนาคตที่กำลังจะมาถึงก็เพราะว่าป่าชายเลนให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับลุงหนาน ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาด เต็มร้อยเลยอะ
จะถามลุงหนานว่าให้ลุงหนานเลือกระหว่าง เขาให้ที่ลุงหนาน ทั้งหมดเนี่ย หกสิบไร่ ให้ลุงหนานทำ นากุ้งกับนาปูลุงหนานทำไหม
ไม่เอา
เพราะว่า
เพราะว่าห้ากินปนี้แล้วดีแล้ว จริง
เขาให้ที่ตั้งห้าสิบหกสิบไร่ลุงไม่เอา
ก็ไม่เอาก็ไม่เอา
เพราะอะไรเป็นผมผมเอานะ
เพราะเพราะว่าถ้าเอาเราเอาเปรียบเผิน
อืม
เผินที่ว่าเขาไม่ได้เหมือนเรา
อืม
แต่ก็เขาจะให้กินเป็นรื้อ ทีนี้ไม่ใช่อยู่แต่เราก็คนอื่นอยู่กัน
อืม
เราต้องเพื่อแพ้เผือนด้วย
เอาทำนากุ้งทีเดียวปีสองปีก็รวยแล้วนะ
<laughs> ไม่รู้ถ้าหนากุ้งบางทีพุทธกุ้งตายก็เล่าความปั้นลมลมแรงแรงแล้วที่ทางหนากุ้งทำไร
<laughs>
<laughs> อ้าวจริงนะเนี่ย
เออ
เอาต่างเอาต่างนี้แหละอย่าเอาต่างหลัด
อืม
ซึ่งก็เผือนก็ไม่หวาซึ่งก็ใครๆก็ไม่หวาเอาก็รับ
ทั้ง เออ
หนี้สิ้นก็ไม่มี
เออ แล้ววิธีหาจะหายังไงจะให้มันรวยได้เหมือนนั้น
ก็เก็บเหล็กผสมน้อย สมมติว่าวันนี้ เราได้ร้อยหนึ่งเราอยากใช้มาตั้งร้อย
อืม
เราให้เลือกตั้งยี่สิบบาท
อืม
เลือกตั้งห้าบาทก็ยังดี
อืม
ให้เลือกไปทุกวัน
อืม
พอมันเคยเนี่ยมันเคยวันละหน่วยวันละหน่วยพออยู่สักอาทิตย์เอามาแล้วดูมันทำนั่งนั่ง
อืม
เป็นสิบตัวแล้วเรา
อืม
เราใจรักพอเราทำได้เรารักมันนะ
อืม
เข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ
เรารักมัน
ก็คือทำอะไรต้องรักมัน
รักมัน
รักในสิ่งที่เราทำ
นั่นถ้าเราทำทำได้เราอย่าคิดว่าไม่ได้เราทำได้เราว่างไว้ได้อย่างเดียว
อืม
อ่า
มันประสบผลสำเร็จแน่นอน
แน่นอน
ไม่มากก็น้อย
หมาทีเดียวไม่ใช่น้อย <laughs> นี่นี่จริงนะเรื่องจริงชีวิตจริงด้วย
เออ
ชีวิตจริง จะจะไปลุยปางไงเหรอ
ทำ ลุงหนานบอกว่าถ้าเราขยันที่จะเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันมันก็ง่ายสำหรับเราที่จะทำมาหากินแล้วล่ะ โอ้
เวด้าตัวใหญ่
แม่เจ้า อุดมสมบูรณ์เลย
จ้อจ้อ
แค่นี้พอแล้วเหรอ
พอแล้ว
ง่ายอ่ะลุงบอกว่าแค่นี้พอแล้วเข้าบ้าน ซึ่งผมบอกว่า ถ้าเป็นผมนี่ก็ใช้เงินซื้อที่ตลาดแต่ลุงบอกว่า เงินสักบาทสักแดงเดียวก็ไม่ต้องซื้อแค่เสียค่าน้ำมันออกมา ไม่ถึง สี่สิบบาท โอ้โห
โอ้ยได้ตัวใหญ่
แม่เจ้ามันอุดมสมบูรณ์จริงอ่ะ คือ เห็นจนไม่อยากจะตื่นเต้นอ่ะเพราะว่ามัน มันเหมือนว่าที่นี่มันเป็น ตลาดที่มันแช่อาหารไว้กับ ธรรมชาติเลย แต่ว่าแต่ว่า